ไปกันต่อค่ะพี่น้อง หลังจากที่พาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งวิวอยู่เทิงภูเขาแล้วเนาะ ตอนนี้เฮาก็ย่างลงมาฮอดท่าเรืออยู่ด้านล่างแล้วค่ะ ตอนนี้เรือเฮากำลังแล่นเข้าจอดเทียบท่าค่ะ หลังจากนั้นพวกเฮาก็สิขึ้นเรือค่ะ นั่งเรือชมวิวอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ ไปอีกเมืองหนึ่งค่ะ บ่ใกล้บ่ไกลค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่เทิงเรือ เพิ่นก็สิมีอาหารการกินเครื่องดื่มให้เฮาสั่งกินได้ค่ะ ชากาแฟเหล้าเบียร์มีเบิดค่ะพี่น้อง แล้วแต่สิอยากกินค่ะ แม่มาลอนก็เก็บภาพบรรยากาศสองฟากฝั่งมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าสวยงามค่ะ ค่ะ ภาพบรรยากาศอยู่เทิงเรือในการนั่งเรือนี่ก็สวยงามค่ะพี่น้อง เบิ่งบ่เบื่อค่ะ ในการมาเที่ยวรอบนี้ก็ถือว่าเฮาได้ใช้ชีวิตในหลายๆ รูปแบบเนาะ ทั้งย่าง ทั้งปั่นจักรยาน ขี่รถเที่ยว นั่งเรือเที่ยว มันมีกิจกรรมหลายอันหลายแนวให้พวกเฮาได้เฮ็ดค่ะ ตอนนี้เฮาก็นั่งเรือผ่านโรงแรมแล้วค่ะพี่น้อง หน้าโรงแรมที่แม่มาลอนพักอยู่กลางป่ากลางเขา ในการล่องเรือนี่เพิ่นก็มีเส้นทางให้เฮาขี่ได้หลายเส้นทางค่ะ แบบว่าสิไปสั้นไปยาวก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ว่าจังหวะเวลาของเฮามันได้ส่ำใด มันพาดบ่จั่งซี้นะค่ะ ถ้าเฮาจะไประยะยาวก็อย่างขี้ร้ายก็ต้องมีเวลา 4-5 ชั่วโมงขึ้นไป ก็สิไปได้ไปไกลแหน่ค่ะ ได้ไปไกลแหน่ แต่ว่าถ้าเวลาบ่หลาย เฮาก็ไปได้ใกล้ๆ นี่ล่ะค่ะ ตอนนี้พวกเฮากำลังนั่งเรือไปอีกเมืองหนึ่งค่ะ ซึ่งก็อยู่บ่ไกลจากเมืองที่แม่มาลอนพักอยู่เนาะ ไปกลับก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ก็พาดก็เพราะว่าหลังจากที่พวกเฮาย่างขึ้นไปเทิงเขาแล้ว สั่วสิกลับลงมามันก็ค่อยค่ำลงแลงล่ะค่ะ ตอนนี้เฮาสิไปอีกเมืองหนึ่ง ชื่อว่าเมืองนาคอาชค่ะ แปลว่าเมืองปลาดากว่าซั่นเพิ่นว่า ในระหว่างล่องเรือนี่เฮาก็สิผ่านแคมปิ้งค่ะ เป็นไว้หม่องจอดรถสำหรับคนมักนั่งรถบ้านมาเที่ยวจั่งซี้นะ เพิ่นสิมีสถานที่รองรับเนาะ บ่แม่นว่าเฮาสิไปจอดหม่องใดก็ได้เด้ค่ะ เพิ่นสิมีพื้นที่ให้คล้ายๆ โรงแรมคือกันค่ะ แต่ว่าเป็นโรงแรมรถบ้านค่ะ ซึ่ง ก็สิมีเป็นจุดเป็นจุดไปค่ะพี่น้อง อยู่ริมข้างแม่น้ำเลย หม่องจอดอันรถบ้านนี่หลายหลายค่ะ แต่ว่าเป็นจุดเป็นจุดไป ซึ่งก็ติดอยู่กับแม่น้ำ เบิ่งวิวเบิ่งหยังไปจั่งซี้นะค่ะ ก็ถือว่าเหมาะค่ะพี่น้อง เป็นตามาเที่ยว เป็นตามาเที่ยวในรูปแบบของการเช่ารถบ้านมาจั่งซี้นะค่ะ ก็เหมาะค่ะ เอาจักรยานติดรถมานำจักคัน ยามกลางเว็นก็ปั่นจักรยานเลาะไปจั่งซี้นะ ค่ะ ในการนั่งเรือมื้อนี้ก็ถือว่าประทับใจค่ะ แม่มาลอนงามหลายค่ะพี่น้อง สองฟากฝั่งก็สิเป็นแนวภูเขา คือจั่งพี่น้องได้เห็นอยู่ในวิดีโอเนาะ แล้วก็สิเป็นสวนองุ่นค่ะ นอกจากนั้นเพิ่นก็สิมี ถนนนี่ก็สิแล่นเลียบแม่น้ำโมเซลเลยเด้อค่ะ ไปจนฮอดทางโคบเลนซ์ ซึ่งก็อยู่ไกลจากหม่องที่แม่มาลอนอยู่หลายเติบค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นหลายๆ อยู่แถวนี้ก็คือสะพานค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำ ข้ามไปทางขวาแหน่ ไปทางซ้ายแหน่ ไปจั่งซี้นะค่ะ แล้วแต่ว่าเมืองสิอยู่ทางฟากฝั่งใดของแม่น้ำ คนก็ขึ้นเต็มเรือเลยเด้อค่ะ มีคนหลายเติบอยู่ แม่มาลอนก็บ่สะดวกถ่ายปานใด ก็ถ่ายได้นิดๆ หน่อยๆ ค่ะ ค่ะ เป้าหมายของการนั่งเรือมื้อนี้ เฮาสินั่งเรือไปบ่ไกลค่ะ แล้วก็จากนั้นก็สิลงเรือย่างชมเมืองอีกเมืองหนึ่ง ก็บ่ได้ย่าง ถือว่าย่างชมดอกค่ะ เพราะว่าเวลาเฮามีจำกัดเนาะ เฮาสิพาพี่พาน้องไปซิมไวน์ค่ะ อยู่ร้านขายไวน์ ร้านเฮ็ดไวน์ค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใดก็ติดตามเบิ่งในวิดีโอเด้อค่ะ บรรยากาศสวยงามอีหลีค่ะพี่น้อง นั่งเรือชมวิวไปคุยกันไป จิบกาแฟไปนำก็เข้าท่าค่ะ บางคนเพิ่นก็ดื่มเบียร์ดื่มหยังไปนำค่ะ อย่างที่แม่มาลอนบอก สองฟากฝั่งเพิ่นสิมีจุดแคมปิ้งเป็นระยะระยะค่ะ มีหม่องรถนอน หม่องกางเต็นท์ไปจั่งซี้นะคะ ดีดีค่ะ บรรยากาศก็สวยงามอลังการ คือจั่งพี่จั่งน้องเห็นอยู่ในวิดีโอนี่ล่ะ มื้อนี้อากาศก็ดีดี บ่ร้อนบ่หนาวค่ะ กำลังพอดีพอดี ที่เห็นเป็นทิวเป็นแถวอยู่เทิงภูเขานั่นคือสวนองุ่นเนาะ มันกำลังโป่งดอกออกใบค่ะ หน่วยกำลังจับ ถ้าผู้ใดมีโอกาสได้มาเที่ยวทางสายแม่น้ำโมเซลนี่ต้องมาช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ ช่วงเดือนตุลา กันยา ตุลา ปลายเดือนกันยา ตุลา พฤศจิกา เริ่มตั้งแต่ปลายเดือนกันยานี่ สิเป็นอิหยังที่แบบว่าสวยงามกว่านี้อีกค่ะ เพราะว่าต้นหมอกต้นไม้สิเปลี่ยนสีค่ะ มีสีเขียว สีส้ม สีเหลืองค่ะ มันสิอลังการกว่านี้ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็นั่งเรือมาฮอดท่าเรือเมืองนาคอาช คันแม่มาลอนออกเสียงบ่ถูกก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ
Wo gehen wir hin?
Der Nase nach.
Hä?
Der Nase nach.
Na, Habibi. Habibi. <laughs> Habibi Club Tour.
Wir klettern dort oben auf die Burg. Schauen Sie, noch eine.
Wo? Noch weiter klettern. Ja.
เรือโดยสารเพิ่นก็สิจอดรับผู้โดยสารไปเรื่อยๆ ค่ะ ผู้ใดสิลงก็ลง ผู้ใดสิขึ้นก็ขึ้นค่ะ อยู่ใกล้ๆ กันเพิ่นก็สิมีหม่องขายตั๋วเรือเนาะ แล้วก็มีโปรแกรมการเดินเรือว่าขึ้นลงเวลาใด ไปไสเมืองใด เพิ่นก็สิมีแผนบอกให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ค่ะ หลังจากลงเรือแล้วพวกเฮาก็สิย่างหาร้านขายไวน์ค่ะ อันนี้คือร้าน หน้าร้านเพิ่นค่ะ ก็สิมีถังไม้โอ๊กเนาะตั้ง แล้วก็อันนี้คือเอกลักษณ์ของเพิ่น แล้วก็สิมีตู้ใส่ไวน์ที่ผลิตอยู่ในร้านนี่ล่ะ ให้เฮาเบิ่งค่ะ คันถ้าเกิดว่าเฮามีความสนใจก็เข้าไปซิมได้ค่ะ ทางในนี่ เฮาอยากซิมรสใดจั่งใดอันใดก็บอกเพิ่นค่ะ เพิ่นก็สิเอามาให้เฮาซิมค่ะพี่น้อง บ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันค่ะ ซิมได้ค่ะ ซิมจนเมาก็ได้ค่ะพี่น้อง แบบว่าเดี๋ยวก็ตีเอาหั้น เดี๋ยวก็ตีเอานี่นะ ให้เฮาซิมค่ะ แม่มาลอนก็ซิมเกือบเมา แม่มาลอนกับพ่อใหญ่ก็พากันซิมหลายเติบอยู่ค่ะ <laughs> ซิมเอาจนเกือบอิ่มพู้นละ <laughs> เกือบเมาค่ะ ไวน์ที่มีชื่อเสียงอยู่ทางพี้ก็คือที่มีชื่อว่าริสลิงเด้อค่ะเด้อ เป็นไวน์ที่มีชื่อเสียงขึ้นชื่อของเพิ่นอยู่ทางแถวลุ่มแม่น้ำโมเซลค่ะ ซิมแล้วหยังแล้วก็สั่งอยู่ค่ะพี่น้อง ก็ซื้อนำเพิ่นอยู่ ก็บ่หลายดอก พอเป็นพิธีเนาะ เพราะว่าขนาดเฮาไปอยู่ฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้ว แม่มาลอนนึกว่ามันสิถูก มันบ่ถูกเด้ค่ะพี่น้อง ไวน์เพิ่นมีหลายแบบหลายขนาด เป็นเหล้าเป็นหยังก็มีค่ะ เพิ่นต้มเหล้าต้มหยังออกจากผลหมากรากไม้จั่งซี้นะค่ะ มีหลายอันหลายแนว คล้ายๆ กับว่าเหล้า 40 ดีกรีจั่งซี้นะ ก็มีค่ะ 38 ดีกรี 42 ไปจั่งซี้ มีเบิดซุอันซุแนวค่ะ อันราคาก็มีตั้งแต่ย่อมเยาไปจนถึงแพงๆค่ะ คือจั่งซี้ก็ 17 ยูโร ขนาดอยู่หน้าร้านเดะนี่ 17 ยูโร คันเพิ่นเอาไปปล่อยขายนำซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็ต้องแพงกว่านี้ค่ะ หรือว่าคันส่งออกก็ต้องแพงกว่านี้จักเท่า อันนั้นก็ไปคูณไปบวกกันเอาเองค่ะ ก็แล้วแต่ว่าประเทศใดภาษีน้อยภาษีหลายค่ะ ตอนนี้ก็ซิมอย่างเมามันค่ะพี่น้อง ซิมหลายอีหลีเดะ ซิมจนว่าแม่มาลอนเกือบเมา ซิมแล้วพ่อใหญ่ก็ซื้ออยู่ เป็นแพ็คจั่งซี้ ก็สามขวดก็ 21 ยูโรค่ะ ก็ได้มาสามขวดนั่นล่ะ บ่ซื้อหลายค่ะ ซื้อน้อยๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่เพิ่นก็สั่งมาดื่มนำ กินไปเบิดสองแก้วนี่ก็ โห เกือบหัวด้วนอยู่เดะล่ะ ได้เรื่องอยู่ อยู่ร้านขายไวน์นี่เพิ่นก็สิต่อยอดโดยการเปิดเป็นร้านอาหารนำ แล้วก็หม้องเพิ่นเฮ็ดไวน์ เพิ่นสิเฮ็ดอยู่ห้องใต้ดินค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบอย่างดีเลย แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายเนาะ ก็แบบว่าอยากถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่อนุญาต แล้วก็สิเฮ็ดเป็นร้านอาหารไปในตัวอย่างหรูหราอลังการค่ะ แล้วยามมื้อแลงมานี่คนเต็มซุมื้อค่ะร้านนี้ คนหลายหลายค่ะ เพิ่นเป็นร้านที่มีชื่อเสียงค่ะ หลังจากที่เฮาได้ไวน์ ซื้อไวน์แล้วเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ย่างกลับมาถ่าขึ้นเรืออยู่ท่าเรือค่ะ แม่มาลอนก็ถ่ายเป็ดถ่ายซำมะปีนั่นล่ะ ให้หมู่เจ้าได้เบิ่งได้ชมนำกัน ในธรรมชาติของเขาเจ้า เป็ดจั่งซี้ มันก็อยู่ธรรมชาติของมันเด้ บ่มีไผไปฆ่าไปแกล้งมัน ย่างไปไสก็เห็นเป็นเป็ด เป็นนกเป็ด แปลกๆ ที่เฮาบ่เคยเห็น หรือว่าเป็นพวกหงส์ขาว ก็อาศัยอยู่กับแม่น้ำนี่ บ่มีไผไปรังแกมันค่ะ ตอนนี้เรือเฮาก็กำลังเข้ามาเทียบท่า แล้วก็เฮาก็สินั่งเรือกลับเมืองที่เฮาขึ้นเรือมานั่นล่ะ เมืองที่พักเนาะ หลังจากนั้นแล้วแม่มาลอนก็สิพาเด็กน้อย พาพ่อใหญ่นี่ล่ะ พากันไปกินข้าวค่ะพี่น้อง ไปกินข้าวกินน้ำ กินข้าวแลง กินแล้วแล้วก็สิพากันไปย่างย่อยอาหาร แล้วก็สิกลับโรงแรมค่ะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายที่เฮาได้มีโอกาสมาเที่ยวมาชมทางเมืองทราเบินทราบัก อยู่แถวลุ่มแม่น้ำโมเซลค่ะ ก็ถือว่าเป็นทริปที่มีความประทับใจ แล้วก็สนุกสนานม่วนซื่นตามท้องเรื่องนั่นล่ะค่ะพี่น้อง แม่มาลอนกะหวังว่าพี่ๆ น้องๆ ที่ได้เบิ่งได้เห็นได้ชมในวิดีโอแล้ว กะสิมีความคิดเห็นจั่งใดกะเขียนมาใต้คอมเมนต์ได้ค่ะ เป็นการแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่ถือว่าเป็นการมาโอ้มาอวดอิหยัง มีหยังแม่มาลอนก็อยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำค่ะ มันถือว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์ของคนที่เพิ่น พี่ๆน้องๆผู้ใดที่เพิ่นบ่เคยไปไสมาไสจั่งซี้นะ ก็ได้เกิดเป็นไอเดีย เกิดเป็นความหวัง เกิดเป็นความต้องการขึ้นมา โอ้ย อยากมีโอกาสได้ไปเห็นไปเบิ่งเด้ ก็สิได้หมั่นทำงานเก็บเงินเก็บทองมาเที่ยวมาหยังไปจั่งซี้นะค่ะ ถึงบ่มีโอกาสได้มาได้เบิ่งจั่งซี้ก็ถือว่า ดีล่ะค่ะพี่น้อง เป็นการเปิดโลกทัศน์ของเราเนาะ บ่แม่นว่าอยู่แต่เมืองไทยจั่งซี้นะ หรือว่าอยู่แต่บ้าน บางคนอยู่เยอรมันจั่งซี้ ก็บ่มีโอกาสได้ไปเที่ยวทางนอก ก็อาศัยว่าได้เบิ่งจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็อย่างที่แม่มาลอนบอกตั้งแต่ต้นละว่า ก็ถือว่าเป็นทริปที่ประทับใจค่ะ พ่อใหญ่ก็พาเด็กน้อย พาแม่มาลอนออกไปเปิดหูเปิดตาไปเที่ยว ก็ใช้เวลาอาทิตย์กว่าๆ ก็เบิดไปหลายบาทอยู่ค่ะ กลับไปทำงานต่อค่ะพี่น้อง สำหรับการมาเที่ยวในทริปนี้ แม่มาลอนก็ต้องขอฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะ มื้อนี้ก็สิถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายที่พวกเราสิได้อยู่ ได้มาเที่ยว มื้ออื่นพวกเราก็สิเดินทางกลับบ้านละค่ะ แล้วก็ไปเริ่มต้นทำการทำงานตามระเบียบตามเดิมคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ ทริปนี้ แม่มาลอนก็ต้องขอฝากพี่ต้อนน้องไว้เพียงส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีสำบายเบิดสุผู้สุคน เป็นกำลังแรงใจให้แม่มาลอนแหน่เด้อ เหลืออีกบ่กี่ผู้ติดตามก็สิฮอด 5,000 แล้วค่ะพี่น้อง ดันให้แม่มาลอนแหน่เด้อจ้า เอาล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากไว้เพียงส่ำนี้ล่ะค่ะ อยู่ดีสำบายเบิดสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ
กุลุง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 บุ๋ม
Ich bin tot. Oh,
Hallo.
Ich schwöre, ich erstick dich mit dem Kissen heute Nacht. Ich sag's dir.
Wie viel Schnaps hat ihr getrunken?
Null.
Einmal dran genippt. Aua, Marlon.
Ja.
Nein! Aua, Marlon.